เมื่อวานนี้กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศประกาศของขวัญในส่วนของกรมการกงสุลแล้วนะ
อะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวจะไปเที่ยวในปีหน้าที่เขาจะให้บริการนะคะเป็นของขวัญนะคะก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่
อืม อืม
สามถึง สิบสาม มกราคมยกเว้นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการนะคะก็สามารถที่จะไปทำหนังสือเดินทางแบบรับเล่มภายในวันเดียวอะนะคะคุณผู้ชมสามารถไปทำได้เขาจะให้หนึ่งร้อยคิวต่อวันนะคะ
ครับ อ๋อ ต่อวันครับ
แล้วต้องไปก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่งเท่านั้นที่สำนักงานหนังสือเดินทางทุกแห่งไปแบบ walk in ก็ได้นะคะรับเล่มหนังสือเดินทางตอนบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งที่กรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะที่เดียวมีค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางเล่มห้าปีค่าธรรมเนียม
เออ ๆ
หนึ่งพัน จากปกติ สามพัน
อา ลดให้สองพัน
ก็ลดเหลือ หนึ่งพันอ่าหนังสือเดินทางเล่มสิบปีเนี่ยปกติ
ครับ
สามพันห้าร้อย ก็จะลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะการทำหนังสือเดินทางรับเล่มภายในวันเดียวหรือเล่มด่วนพิเศษเนี่ยยังต้องเสียค่าธรรมเนียม
ครับ
พัน บาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทข้างต้นเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อืม